ไมล์แค่ สามหมื่น ครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Mid Smart Cab Prerunner ยกสูงปี สองพันยี่สิบสอง ภายในกิ๊บๆเลยเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้มาเป็นสีดำนะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับใครที่กำลังมองหาโฉมปี สองพันยี่สิบสอง สภาพกิ๊บๆแบบนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าราคาสุดคุ้มแน่นอนเดี๋ยวคลิปนี้พามาชมโครงสร้างรายละเอียดตัวรถนะครับแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้เลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับหรือสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือสองนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้นะครับผมจัดกระบะหลังการปรับสภาพมาให้พี่ๆแล้วใครที่หากระบะ Smart Cab Prerunner นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Mid ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้ปีใหม่มากๆและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นไมล์น้อยสุดๆนะแล้วก็คันนี้สภาพกิฟหัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยโครงสร้างเดิมนะรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะเดี๋ยวราคาเนี่ยผมเปิดให้เลยคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน ปลายๆก็เกือบ หนึ่งหมื่น ในเรทฟรีดาวน์นะครับใครที่มีงบดาวน์ค่างวดก็จะถูกลงนะครับหรือใครอยากซื้อสดสามารถจัดได้คันนี้เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไมล์น้อยๆแบบนี้อยู่บอกเลยว่าในตลาดตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับถ้าเป็นรถหน่วยงานเลขไมล์ก็จะประมาณแสนกว่าๆนะคันนี้จะเป็นรถบ้านนะครับไมล์แค่ สามหมื่น เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยโครงสร้างบอดี้ตัวรถเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกันนะด้านหน้ากันก่อนมาดูกันก่อนนะครับสำหรับด้านหน้านี่นะครับสำหรับโฉมปียี่สิบสองนะครับกระจังหน้าเขานะครับจะได้เป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะไฟหน้าเป็นแบบ projector lens แอล อี ดี เรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะปียี่สิบสองนี่ก็จะได้มามีเซ็นเซอร์มาให้สองตำแหน่งด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายมีให้แล้วเรียบร้อยมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะครับเลขทะเบียนได้เป็นเลขทะเบียนนี้เลยเจ็ดสามหกเก้านะครับสภาพกิ๊บๆแบบนี้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว Mid นะครับสำหรับตัว Cab เนี่ยเขาจะได้เป็นล้อนะครับสีรมดำแบบนี้นะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็คันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นยางเดิมติดรถมาเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับถ้ายางแบบพวกเริ่มแตกลายงานอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราเก็บงานแล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่อันนี้คือเราล้างไปแค่หนึ่งรอบนะเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราจะมีเก็บงานสปารอบคันแล้วก็ล้างขัดเคลือบสีอีกหนึ่งรอบอยู่แล้วนะแล้วดูสภาพช่วงลงช่วงล่างนะครับสภาพดีนะครับไม่มีโช้ครั่วทรงรั่วซึมนะครับรอยแต้มมาร์ค คิว ซี พวกนี้เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบทุกอย่างนะคันนี้ปียี่สิบสองปีใหม่นะครับแล้วไมล์แค่ สามหมื่น โล นะใครหาสีดำอยู่นะครับบอกเลยว่าตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับสำหรับสีดำกระจกข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ในตัวเรียบร้อยมือเปิดนะได้มาเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่กันเล็บให้ด้วยนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะกระจกแท้เดิมครับบันไดด้านข้างติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย นี่นะครับมาดูในส่วนของภายในนะครับถ้าเป็นตัวมิดปียี่สิบสองขึ้นไปตัวเบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับด้วยนะถ้าเป็นตัวปียี่สิบเอ็ดลงมาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าอยู่ตัวนี้ปียี่สิบสองจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะเดี๋ยวพาดูในส่วนของภายในนะครับนี่เลขไมล์คันนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะไมล์ถือว่าไมล์น้อยนะไมล์ไม่เยอะนะในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะมี multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนี่ให้ดูด้านนี้ ด้านนี้ในส่วนของตัวจอเนี่ยเป็นจอแบบ touch screen นะมีกล้องมองหลังแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้นะมีกล้องมองหลังแล้วนะสำหรับตัวมิดนี่ กล้องมองหลังมีมาแล้วนะในหน้าจอเนี่ยอาจจะกระพริบนะแต่หน้าจอจริงไม่กระพริบนะครับหน้าจอจริงไม่กระพริบนะฮะ หน้าจอก็ใช้งานได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหานะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกล่อง cool box เก็บความเย็นอะไรพวกนี้นะอยู่ครบนะใช้งานได้ทุกอย่างนะเอกสาร book service อะไรพวกนี้อยู่ครบเลยคันนี้นะใครที่กำลังมองหา Smart Cab Prerunner ยกสูงแบบนี้เกียร์ธรรมดาเอาไว้ใช้งานนะไว้บรรทุกขนคนก็ได้นะคันนี้ตอบโจทย์ปีใหม่ๆไม่น้อยๆไม่อยากไปออกป้ายแดงนะครับเสียเงินดาวน์เป็นแสนนะของผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่ง เก้าพัน ปลายๆนะครับประมาณนี้นะฮะหลังคุ้งหลังคาเนี่ยสีเบจสภาพกิฟนะมีกระจกแต่งหน้าให้ครบๆนะตัวนี้แอร์แบ็กมีมาครบๆนะตัวนี้ตัวเบาะเนี่ยสภาพดีเบาะหนังนะมีการขับขี่โหมดการขับขี่ให้สองโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Power นะครับด้านนี้มีรูเสียบ Power Outlet สองตำแหน่งนะครับ Traction Control โหมดกันล้อลื่นไถลอะไรพวกนี้ครบเลยนะฮะนะดูในส่วนของตัวด้านนี้นะครับหัวน็อตนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยเดิมๆจากโรงงานโครงสร้าง body ทุกอย่างเนี่ยเดิมๆนะครับด้านนี้เม็ดอาร์พวกนี้เดิมๆนะฮะใครที่สนใจนะครับมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะฮะด้านนี้แผงประตูเดิมๆโครงสร้างทุกอย่างนะครับนี่ตรงนี้ก็จะได้มาเป็นหนังนะครับแผงประตูนะพวกเม็ดอาร์พวกนี้เห็นชัดเจนเดิมๆจากโรงงานหมดนะฮะมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับตัว cab เขานะครับตัว cab เขานะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่เก็บอะไหล่ด้านล่างตรงนี้มีให้นะครับตัวเบาะด้านหลังมีลำโพงให้กิ๊บกิ๊บสวยงามนะแล้วก็โครงสร้างพวกนี้นะครับหัวน็อตเสาบีนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยจริงนะครับใครที่มาดูรถจริงบอกเลยว่าตรงปกแน่นอนตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเลยคันนี้นะครับพวกเนี้ย สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดหรือว่าจะเป็นตัวกรประตูพวกนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับอันนี้คือไม่ได้มีการทำสีมานะครับสีเดิมๆนะครับติดคิ้วกันศาสตร์มาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาเรียบร้อยนะสวยงามบอดี้สวยนะตัวนี้จะติดตั้งในส่วนของเจ้าของเก่าเนี่ยติดตั้งในส่วนของคิ้วซุ้มล้อมาให้นะก็ถือว่าสวยนะตัวนี้คิ้วซุ้มล้อนะตรงไหนที่เราต้องเก็บงานนะเราเก็บงานให้นะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับตัวด้านท้ายนี่ไฟท้ายเขาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะเป็นเลขสามแบบนี้ไฟท้ายแท้เดิมครับจากโรงงานไฟท้ายแท้บอกเลยว่าตัวนี้ก็ถือว่าแพงนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้สี่ตำแหน่งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหลังแล้วไฟเบรกดวงที่สามนะฮะแล้วก็แม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับนี่แม็กไลเนอร์อันนี้คือเดี๋ยวเราล้างก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับอันนี้รถจอดนะครับรถจอดแล้วก็มาถ่ายรีวิวให้อาจจะมีฝุ่นมีอะไรอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับลูกกระบะท้ายฝาทงฝาท้ายพวกนี้นะครับไม่เคยทำสีนะสีเดิมๆจากโรงงานเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมนะสีเดิมนะครับคันนี้อาจจะมีรอยถลอกอะไรบ้างนะตามการใช้งานนะครับถ้าสี ใหม่กิ๊บแสดงว่ามีการทำสีมานะครับสีเดิมอันนี้สีเดิมนะฮะฝาท้ายพวกนี้นะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับผมรีวิว ซูมให้ชัดๆให้ดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะเพราะพี่ๆท่านบางท่านนะครับอยู่ต่างจังหวัดเข้าใจอยู่นะครับไม่สะดวกมาดูรถจริงก็สามารถดูคลิปนี้จบนะพี่ๆตัดสินใจได้นะตัดสินใจได้เลยนะครับทักเข้ามาผมโทรเข้ามาจองไว้ก่อนได้แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์นะครับก็เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะฮะถ้าไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะมีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านครบๆนะในส่วนของปียี่สิบสองนี่ นะฮะเพจเนี่ยเขาจะย้ายมาตรงนี้แล้วนะครับเพจ นะแผ่นเพจเขาจะย้ายมาตรงที่ฝั่งคนนั่งด้านหลังแล้วตรงแคปนะแล้วดูหัวน็อต โครงสร้างนั่นทุกอย่างเนี่ยสวยนะครับนี่เห็นไหมนะผู้ชมเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เดิมๆจากโรงงานตะเข็บด้านบนนะครับโครงสร้างเนี่ยนะแกะรีวิวให้ดูได้แบบละเอียดแบบนี้นะรับประกันรถสวยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารถที่บริษัทเรานะครับเรามีบริการตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดนะครับจากบริษัทกลางไม่ว่าจะเป็น Go Inspection หรือว่าเป็นชิคนะครับจากเยอรมันอะไรพวกนี้เราตรวจให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะจะมีในส่วนของตัว ปกติเนี่ยถ้าลูกค้าจะตรวจเนี่ยต้องเสียเงินเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อคันนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อคันแต่นะครับของเราตรวจให้ฟรีนะครับทางบริษัทออกให้นะครับเจ็ดร้อยบาทเนี่ยทางบริษัทออกให้นะครับบอกเลยว่าลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายนะครับหรือว่าไม่ต้องไปจ้างช่างด้านนอกก็ได้แต่ถ้านะ แต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจเนี่ยของเรานะครับก็สามารถนำช่างด้านนอกนะครับมาตรวจเองได้นะครับมาช่างพาคนดูรถเป็นหรือว่าพาช่างที่แบบเชี่ยวชาญในการดูรถเนี่ยก็สามารถนำมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก็ได้นะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยว่ารถสภาพสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมกัน มาครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็สภาพดีเครื่องยนต์น้ำมงน้ำมันเครื่องซีลพวกนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลไหลรั่วหรือไหลเยิ้มใดๆอันนี้ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูเลยว่าเครื่องเนี่ยเดินนิ่งขนาดไหนนะเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการสั่นคลอนหรือว่ามีควันไหลนะรับประกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้นะไม่ต้องห่วงใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับที่แบบซื้อไปเอาไปพร้อมใช้ไม่ต้องซื้อไปซ่อมเนี่ยที่บริษัทผมหรือว่าซื้อกับผมเนี่ยไว้ใจได้นะฮะด้านนี้นะครับโครงสร้างตัว L นะครับอยู่ครบคานหน้านี้สีเดิมครับไม่มีการพ่นทำสีใดๆลูกศรอยู่ครบนะฮะตาปั๊มตัว R ฝั่งนี้มีนะฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าแท้เดิมนะไม่ได้มีแกะไม่ได้มีถอดนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ครบนะในส่วนคันของคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านนี้ให้นี่พวกนี้โครงสร้างนะครับดูกันนะครับแบบละเอียดแบบนี้เลยโครงสร้างทุกอย่างบอดี้เดิมๆนะในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงคันนี้นะน่าจะมีการทำสีเฉยๆนะท่านผู้ชมนะมีการทำสีฝากระโปรงมานะอาจจะโดนพวกรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับนะไม่ต้องห่วงไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นะแต่หัวน็อตฝั่งนี้นะเหมือนไม่มีรอยขันเลยหรือว่าจะเป็นรอยที่แบบที่เขาทำความสะอาดนะเป็นรอยถลอกเฉยๆนะคันนี้ดูนะครับถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงมาตาปั๊มตัวนี้ก็จะไม่มีแล้วอันนี้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบรูพวกนี้ก็ยังคมกลมแบบนี้เลยรูกลมนะครับตรงนี้กลมหมดทุกอย่างนะถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือว่าทำฝากระโปรงมาใหม่เนี่ยรูพวกนี้จะไม่กลมนะเม็ดอาร์พวกนี้เดิมจากโรงงานติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบหรือว่าซีลพวกนี้ต้องซีลเดิมจากโรงงานนะถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะเป็น Smart Cab Prerunner ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับคันนี้กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครอยากเป็นเจ้าของรีบจัดรีบจองนะครับโทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อหาผมได้นะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max หรือว่าเป็น Revo สี่ประตูหรือว่าเป็นแคปเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาก็ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้มีผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน บาทในเรทฟรีดาวน์นะครับเพราะส่วนมากจะมีเป็นรถปีใหม่ๆปีแบบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นมานะครับถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ